สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับของ Vanguard V นะครับกลับมาแล้วนะครับกับการจัด deck เนาะก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็น Deck Profile ของ Neo Nectar ครับซึ่งจริงๆ Neo Nectar ใช้สายรวมกับสายแยกได้แต่โตขออนุญาตแยกเป็นสองสายแล้วกันนะครับซึ่งมันจะทำให้แบบ deck มันดูเด่นชัดกว่าในระดับหนึ่งนะครับวันนี้จะเป็นสาย โอเวอร์ลอสนะครับจริงๆมันสามารถทำเป็นสาย Marketeer ก็ได้อันนี้แล้วแต่แบบ <coughs> ความชอบของแต่ละคนละกันนะครับนะว่าจะไปจัดสายไหนคือเนโอเนต้าค่อนข้าง open ครับบอกตรงเลยนะจุดนี้นะครับสามารถจัด บิวได้เป็นทั้งสองแบบใครชอบเล่นแบบไหนก็ไปหาแบบนั้นได้นะครับแล้วพอๆกันเลยความสามารถอ่ะก่อนอื่นการจัดไม่ผิดไม่ถูกผมการในการจัดผมถนัดเป็นการนำเสนอจากทางเรานะครับใครไม่ชอบใบนี้มี promo ใบนี้หรืออะไรก็ตามก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบครับอันนี้เราจะเน้นแบบว่าไม่ใส่ promo ให้น้องๆที่แบบหา promo ไม่ได้อะไรเงี้ยสามารถจัดเล่นได้เช่นกันนะครับมาที่เกรดศูนย์ก่อนเลย ตัวเริ่มครับก็จะเป็นของสายอาโบลอสไปเลยนะครับแล้วก็ trigger ก็คงจะไม่ได้อะไรเยอะครับเพราะว่าตัว deck มันสามารถเก็บมือได้อยู่แล้วก็จะกลายเป็นคีแปดนะครับดอสี่ฮิวสี่แทนแล้วก็จะเปลี่ยนในส่วนจากคลิปที่แล้วที่เป็น อาร์ อี บี สิบ ล้วนเนี่ยที่มันจะไม่มีดอ พี จี ก็เพิ่มดอ พี จี เข้าไปให้มันแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็น trigger ในชุดมันก็มีมาให้ครบอยู่แล้วแหละนะโอเค มาที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งจะมีตัวนี้จริงๆตอนแรกเราบอกว่าเป็นไซส์ใช่ไหมเป็นเหมือนว่าว่าถ้าใครมีดอ พี จี แล้วตัวนี้เอาใส่ตัวนี้แทนนะครับไอเนี้ยเราใส่ลงมาใน deck เลยสองใบนะครับเพราะมันเป็นสายของมันเลยแล้วก็จะมีส่วนของโอเวอร์ลอดครับเกรดหนึ่งสี่ใบแล้วก็จะมี ตัวของทหารเสือครับตัวนี้ลงมา soul blast หนึ่ง call plant token ได้จริงๆต้องบอกก่อนว่าอ่ะมัน reflect นิดนึงจริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่อยากให้ soul blast นะแต่ว่าถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงมันคือตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง call ได้ดีพอสมควรตัวต่อมาครับลงมา call plant token แม่งเลยจบนะครับหลักๆเราต้องการจะ call plant token นะครับแค่นั้นเองแล้วก็ ตัว สายโอเวอร์ลอดมันจะเน้นหนักไปทางอัปเกรดของตัว plant มากกว่านะครับ ทีนี้ มาที่เกรดสองครับ เกรดสองตัวนี้มันจะเฉพาะโอเวอร์ลอดนิดนึงก็คือครั้งที่เราจะเห็นว่าใส่ไว้สามใบเพราะว่าดูว่ามันแอบใช้ยากเพราะมันไม่ได้นี่ขนาดนั้นอันนี้จะใช้สำหรับโอเวอร์ลอดเลยนะครับต้องมีโอเวอร์ลอดตัวที่ติดชื่อโอเวอร์ลอดใน soul สองใบคือตัวเริ่มมันเป็นโอเวอร์ลอดไปแล้วแหละพยายาม ride อีกตัวหนึ่งเกรดหนึ่งหรือเกรดสองก็ได้มาติดโอเวอร์ลอดนะครับมันก็จะใช้ได้แล้วก็จะมีเกรดสองโอเวอร์ลอดนะครับ แล้วก็จะมีสองตัวของชุดเก่าจะมีตัวที่อ่ะเดี๋ยว art ดีเดี๋ยวงงกันจะมีตัวที่เมื่อลง rear หรือลง van ก็ได้จะสร้าง plant token นะครับสามใส่ไว้สามใบแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเมื่อลงสนามถ้ามีเกรดศูนย์สองใบหรือมากกว่าครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ unit ทั้งหมดที่อยู่ในแถวแนวตั้งในบวกใบละห้าพันอันนี้ก็มาเล่นเสริมกับ plant token ได้เปิดมือได้ด้วยนะครับตามนี้ทั้งหมดสิบสามใบครับค่อนข้างก็เยอะหน่อยนิดนึง นะก็ถือว่าเยอะแหละนะครับ มาที่เกรดสามครับ เกรดสามก็จะแฟดๆเลยก็จะมีโอเวอร์ลอดกับตัวของมาติน่านะครับแค่สองใบ ถามว่าพี่มันไม่ใช่สายทหารเสือใส่มาติน่ามาทำไมมาติน่ามันกด key ได้ครับ มันอยู่ช่อง rear มันยังปั๊ม skill ได้นะครับ มันก็เลยแบบว่า เออเราของมันอะมาปุ๊บกดปั๊ม skill ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ยังถือว่าใช้ดีอยู่แล้วมาดืนคู่กับตัวแชมพูของโอเวอร์ลอดเองยังมีท่าในการเล่นเรื่อยๆนะครับ โอเค วิธีการเล่นเจ้า deck นี้ครับ อ่ะลืมบอกที่เหลือก่อนนะครับ ของที่ต้องใส่ลง deck นะครับ ณ ปัจจุบันที่มีเพิ่มเข้ามา ก็จะมีแพนเล็กครับ แพนเล็กก็เขาถ้ามี แปด ก็ใส่ แปด ไปเลยเผื่อแบบมันปั๊มได้เยอะนะครับ เผื่อแบบเราไม่ได้ยืนตัวโอเวอร์ลอดเป็น van บังเอิญแบบไม่ยืนโอเวอร์ลอดเป็น van แล้วก็แพนใหญ่นะครับ อย่างละ แปด แค่นั้นเอง ตามนี้นะครับ อันนี้ส่วนแรก deck นี้มันจะวุ่นวายนิดนึงครับ ของเยอะหน่อย แล้วก็จะมี Quick Shield ครับหนึ่งแล้วก็พวก gift Imaginary Gift เนี่ยของ Frost นะครับ เราก็แนะนำให้เริ่มต้นใส่อย่างละหกครับนะถึงอาจจะใช้ครบไม่ครบอะไรก็ตามครับ เราอยากให้ใส่โชคไว้ที่อย่างละหกก่อนนะครับอ่ะมาที่วิธีการเล่นนะปึ๊บขึ้นมา ride ครับ หลักๆก็จะ ride ในส่วนของตัวร่างเกรดหนึ่งเพราะอยากให้ชื่อมันติดถ้ามีเป็นไปได้ก็ให้ร่างเกรดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้เริ่มหลังนะครับโจมตี hit van ก็ได้เปิดสี่แล้วก็หยิบโอเวอร์ลอดใบหนึ่งถ้ามีแสดงแล้วก็ที่เหลือไปไว้ใต้กองได้ด้วยนะครับค่อนข้างดีตัวนี้ดีในระดับหนึ่งเลย เสร็จปุ๊บ เราก็ขึ้นเกรดสองจริงๆ วิธีการเล่นค่อนข้างจะเหมือนกันนะ เกรดสองเนี่ยถ้าเราถ้าเกรดหนึ่งอ่ะเราเป็นตัวนี้ไปแล้วอ่ะเกรดสองเราสามารถเป็นตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเอาแบบแพนร่างแรกลงไปก่อนปุ๊บอ่ะมาต่อ boost นะครับ ปกติท่ามาตรฐานของมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละอ่ะอย่างนี้ก่อนก็ได้ถ้าเราไม่ได้เป็นโอเวอร์ลอดแต่ถ้าร่างหนึ่งมันไม่ใช่โอเวอร์ลอดอะร่างสองพยายามให้ติดโอเวอร์ลอดไว้มันจะใช้ง่าย มันจะได้เล่นแบบ flow ได้ต่อต้องพูดอย่างนี้ละกันนะครับนะเพราะว่ายังไงมันก็ถือว่าอ่ามีเทคของมันอยู่ดีนะครับโอเค คือถ้าอันนี้เราให้กรณีที่ว่าดูว่ามันไม่ใช่ตัวของมันนะครับถ้าเป็นตัวของมันเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมครับ gift เราอาจจะ gift ให้ van ก่อนก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าอยากให้ van ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บ token plant token หลังจากนี้จะถูกอัปเกรดหมดนะครับจะเป็นตัวที่ถูกอัปเกรดหมดละ เสร็จปุ๊บ <coughs> ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็เล่นได้นะครับ ลงปุ๊บ plant จะถูกอัปเกรดเป็นอย่างนี้ และอาจจะต้องลงอีกสักหนึ่งตัวเพื่อให้เราได้เราจะใช้เทคแล้วก็ใช้เทคทำแผนใหญ่ออกมาอ่ะอาจจะเป็นเจ้านี่ลงไอตัวไอตัวนี้อ่ะขออภัยตัวนี้เมื่อลงสนาม จะเป็นตัวที่เอาแผนใหญ่ออกมาได้ จะเป็นเจ้านี่เลยก็ได้นะ จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แล้วก็ ใช้เทคล่างครับ กด อ่า retire plant เล็ก retire rear guard หนึ่งตัว retire ไป แล้วเราก็จะได้ plant ใหญ่มาสองตัวปึ๊บปึ๊บมา อย่างนี้ แล้วก็ van จะบวกหมื่นมี rear guard ครบห้าใบพอดีนะครับ พอ van เราบวกหมื่นเสร็จปุ๊บ อ่า เราก็สามารถใช้เทคตัวนี้ได้ มันมีการ์ดใน soul ที่เป็นอาโบลอสสองใบนะครับเป็นการ์ดใน soul ที่มีคำว่าอาโบลอสในชื่อเนี่ยสองใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งครับ แล้วก็เลือกความสามารถหนึ่งอย่าง เราก็จะ retire สองใบนี้ทิ้งปุ๊บ เพื่อ เอาเทคนะครับบวกสองหมื่นบวกคีต้นเกมเลยก็ได้จริงๆอ่ะไม่ต้องวาง gift ดีวาง gift ที่แม่งเลยก็ได้นะครับนะแต่ว่ามันก็ตีสามหมื่นแล้วไงเออก็ถือว่าไอ้นี่ละแล้วทีนี้ถ้า รู้สึกว่าสนามยังไม่เต็มนะครับมันก็คือมันมันเล่นง่ายตรงที่ว่ามันปั๊มไปปั๊มมาได้เราสามารถลงเนี่ยมา boost ให้ van ได้พอไอเนี่ยมันลงสนามเสร็จปุ๊บมันก็จะ call plant อัปเกรด ออกมาใหม่เป็นอย่างนี้อ่ะนี่ก็จะถือว่าเต็มสนามแล้วและเวลาตีอาจจะข้างเบาตีก่อนก็ได้ข้างนี้เบาสุดนะครับก็จะเป็นสองหมื่นตี van ตีไปก่อนก็ได้ van จะเป็นตัว van อย่างเดียวจะตีเป็นสามหมื่นสามบวกแปดเป็นสี่หมื่นหนึ่งนะครับได้ trig อะไรโยนข้างหมดครับข้างนี้มันจะโชกอยู่ที่ สี่หมื่นเริ่มต้นที่สี่หมื่นสองคิ นะครับถ้าได้ trigger สองได้เลยอ่ะจะเป็นหกหมื่น จะเริ่มต้นที่สองคิด้วยนะครับมันค่อนข้างแรงเลยฝั่งปิดฝั่งนี้จริงๆสักพักหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็ตายครับไม่ต้องไปซีเรียสเพราะเราถึงต้องใส่เต็มไงอ่ะพอเราตายปุ๊บอะไรก็ว่าไปครับอ่ะสมมติตัวนี้ตายตัวนี้เอาไปเสพไปฆ่าไปต้มยำทำแกงอะไรก็ว่าไป เรา ride ใหม่ ก็วางใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเรารู้สึกขาดมือนะครับอันนี้เขาทำแบบกรณีหลายๆอย่างนะให้ดูนะครับถ้าเรารู้สึกขาดมือจริงๆอย่างเงี้ย เราอาจจะ call เป็นเจ้าหนี้ลงมาก็ได้ปุ๊บ call พอ call เป็นเจ้าหนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็มี plant สองใบ counter blast หนึ่งก็ได้จั่วหนึ่งในแถวแนวตั้งเดียวกันนี้บวกอ่าบวกบวกพลังไป และเสร็จปุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรจะทำจริงๆให้ใช้เทคตัวนี้นะครับแล้วก็กินตัวนี้ทิ้งไปเลยมันจะได้ plant มาสองใบ อ่ะและตัวนี้จะบวกหมื่นไปนะครับแค่นั้นเองคือมันก็จะสามารถทำท่านี้ให้ตีไปโง่ๆโดยที่ไม่ได้มีอะไรได้นะมันก็ถือว่าทำได้เรื่อยๆอ่ะอย่างเดี๋ยวจบในการต่อสู้เราสามารถจบ turn ปุ๊บพวกนี้ตีอะไรหมดแล้วเอาตัวนี้ไปเสพก็ได้นะครับเพราะมันมี text intercept ไอ้ตัวนี้ก็ไม่อะไรเทคลงสนามก็เสพทิ้งไปได้เลยอ่ะในกรณีเป็นอย่างนี้ก็จะหายเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าปิดมันสมมุติเรา ride ถึง ride สามได้ปุ๊บ เรามี gift แถวหน้าสามใบเลย ค่อนข้างแรงนะครับในการมี gift สามใบ อ่ะ เราก็อาจจะ call เจ้า นี่ลงมาก่อนก็ได้นะครับ call เจ้านี่ลงมาเสร็จปุ๊บใช้ skill ครับคว่ำหนึ่งกินสองเรากิน plant ทิ้งสองใบก่อน นะครับพอกิน plant ทิ้งสองใบก็เราเลือก choice ล่างอยู่แล้วใช่ไหม ก็บวกหมื่นบวกคิครับเพราะใน soul เรามีถึงอยู่แล้วนะอ่ะบวกบวกสองหมื่นบวกคิไปนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ในส่วนของตัวนี้ลงมาได้พอตัวนี้ลงมาเสร็จปุ๊บ ก็ใช้ text soul blast หนึ่ง soul blast อะไรก็ได้ครับขอให้เหลือ soul เป็นโอเวอร์ลอไปสักสองใบแค่นี้ soul นี้ทิ้งก็ได้อ่ะ soul blast หนึ่ง แล้วก็เปิดการ์ดห้าใบจาก top deck ครับ call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับเพื่อเราจะเอา skill กดคิในช่อง rear ของมันนะครับ call การ์ดหนึ่งใบเปิดสี่สมมุติว่าโชคดี เราเปิดไปสี่ เราไปเจอกับ เจ้านี่ก็ได้ปุ๊บลงไปตัวนี้พอลงตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถลงตัวนี้ต่อได้นะครับพอลงตัวนี้ต่อก็ มันจะมันจะปั๊มไงตัวนี้มันจะปั๊มต้องลงจากมือไหมไม่ต้องเมื่อลงสนามเฉยๆอ่ะปุ๊บก็ลงมาตัวนี้จะบวกคีไปแล้วนะครับถ้าอยากให้ van แรงอีกเราสามารถ sac plant หนึ่งตัวคอดอีกสองตัวเป็นคอดคอดใหม่ก็ได้จริงๆจะคอดด้วยก็ได้คอดเลยก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ตัวเนี้ยมัน boost ได้แค่ แปดพัน นะครับแล้วเราสามารถใช้นี่เพื่อจะเพิ่มพลังให้นี้ก็ได้ค่านี่ทิ้งครับแล้วก็ call plant อีกสองใบ แล้วก็ call ทับไปเลยตัวหนึ่งอ่ะเป็นแบบนี้ปึ๊บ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  ประมาณนี้อ่ะมันก็จะได้ plant ที่มีพลังหมื่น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 หมดละข้างซ้ายขวาจะบวกคีทั้งหมดนะครับ van ก็จะบวกหมื่นเพราะมี rear ห้าตัว นะก็ ให้นับพลังเล่นๆโง่ๆง่ายๆก็ที่ข้างนี้จะเป็น สองหมื่นสามพัน เป็น สามหมื่นสามพัน สองคี นะครับแล้วก็ van จะโจมตีอยู่ที่อ่า สองหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพัน บวกพลังที่ boost ไปเป็นสี่วิเพิ่มมาเป็น สี่หมื่นสามพัน นะครับและข้างนี้มันจะเริ่มที่ สามหมื่น สามหมื่น เป็น สี่หมื่น ข้างนี้ชกที่ สี่หมื่น เหมือนเดิมสองคี rear guard เราจะมีคีทุกข้างครับจริงๆจะใช้เทคนิคเดียวกันกับอันนี้ก็ได้คือตัวเนี้ยมันจะแทนด้วยตัวนี้หรือตัวเนี้ยทั้งคู่ทั้งซ้ายทั้งขวาได้หมดนะครับแล้วก็ปั๊ม van ให้มันมีพลังขึ้นมา deck มันจะเป็นแนวปั๊มไปปั๊มมาอย่างเงี้ยนะครับถือว่า ค่อนข้างโอเคนะสำหรับการเล่นแล้วมันรื้อสนามทำให้สนามกลับเป็นสภาพเดิมได้ไอเวลารื้อสนามเนี่ยสมมุติว่าเรามีเกรดสามเนี่ยที่ไม่ใช้เนี่ยเราสามารถรื้อกลับไปเป็น plant ได้นะครับนะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถือว่า เป็นสายที่แอตโตค่อนข้างชอบนะถึงจะแบบไม่ได้เล่น clan ผู้หญิงบ่อยก็ตามแต่โอเวอร์ลอสก็เป็นสายที่ดูดีพอสมควรประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้อย่างเช่นเคยชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนหลวงพ่อพระผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากแฟนเพจเช่นเคยนะครับ VFT By TRAP Channel ชอบคลิปของเรามีช่อง special thanks สามารถ donate ได้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ